อยู่กับ เอ ไอ เอส ดีที่สุด GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียววันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านเสนาแกรนด์โฮมบางนากม ยี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลบ้านพลังงานเป็นศูนย์ ที่นอกจากจะช่วยให้เราประหยัดพลังงานได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโครงการบ้านทั่วๆไปแล้วนะคะ ยังทำให้เรานั้นได้รู้สึกเหมือนกับได้ปลูกต้นไม้ทุกวันด้วย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวแอนพาไปดูกันค่ะ บ้านพลังงานเป็นศูนย์ ถือเป็นจุดขายของโครงการบ้านเสนาแกรนด์โฮมบางนากม ยี่สิบเก้า ค่ะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าบ้านในโครงการนี้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้น ให้เป็นบ้านประหยัดพลังงาน ที่ไม่ใช่แค่ติดแผงโซลาร์เซลล์เท่านั้นนะคะ แต่ยังวางระบบการใช้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยให้ low carbon ได้ เพียงแค่ใช้ชีวิตตามปกติเท่านั้นค่ะ
เราพยายามคิดว่าไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคมีอะไรบ้าง แล้วก็พยายามคิดว่าเรา enable ให้ไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าเป็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่มัน low carbon มากขึ้นนะคะเราจะทำสิ่งที่เรียกว่าบ้าน พลังงานเป็นศูนย์ หรือที่ย่อมาจากภาษาอังกฤษที่เรียกว่า zero energy housing นะคะมันก็คือบ้านที่กำลังจะบอกว่า เมื่ออยู่แล้วเนี่ยจะใช้พลังงานน้อยกว่าบ้านปกติ ไม่ได้หมายความว่าเราบังคับให้คนในบ้านปิดแอร์บ่อยๆ หรือว่าบังคับให้คนในบ้านไม่ดูทีวีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เรากำลังจะบอกว่าใน consumption pattern ที่เหมือนกันเนี่ยเมื่ออยู่บ้านของเสนาที่ดีไซน์มาให้แบบนี้เนี่ยจะ consume energy เนี่ยน้อยกว่าที่อื่น ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยเราใช้เราดีกรีการใช้บริโภคเท่ากันเลยนะ ไม่ว่าจะกลับบ้านกี่โมง เปิดแอร์กี่ตัวก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเทียบระหว่างบ้านที่แกรนด์โฮมที่เนี่ยนะคะกับบ้านที่โครงการอื่นที่ไม่ได้ถูกดีไซน์มาในการคิดเรื่องเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานเนี่ย ของเราเนี่ยจะประหยัดพลังงานที่ต้องใช้ หรือพูดให้ภาษาง่ายเข้าไปอีกก็คือ ใช้ไฟหรือว่าประหยัดการที่ต้องซื้อไฟจากรัฐเนี่ยน้อยลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดปกติต้องต้องเสียเงินค่าไฟ สองพัน บาท สมมตินะคะใน consumption pattern แบบนี้เนี่ยที่นี่ก็จะเสียประมาณสัก พันสองร้อย เป็นต้น อันนี้นอกจากประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วเนี่ยก็จะซื้อไฟน้อยลง การซื้อไฟน้อยลงก็แสดงว่าเราเนี่ย เหมือนกับไปทำให้การไฟฟ้าผลิตไฟ ที่มาจากฟอสซิลเนี่ยน้อยลงใช่ไหมคะซึ่งปกติการไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ไฟสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยทำให้เราไปซื้อพลังงานที่เป็นพลังงานไม่สะอาดเนี่ยน้อยลงก็แสดงว่าโลกก็ผลิตคาร์บอนน้อยลงนะคะถามว่าเราทำอย่างนั้นได้ยังไง จริงๆแล้วมีคำตอบ สาม อย่าง Zero Energy Housing เนี่ยที่มันทำให้พลังงานในบ้านเนี่ยใช้น้อยกว่าคนอื่นได้เนี่ยมี สาม อย่าง อย่างแรกก็คือว่า Active Design คำว่า Active Design เนี่ยหมายถึงว่า ในบ้านหลังนี้มันจะมีการดีไซน์ที่ actively อยู่เช่น เราติดเซ็นเซอร์บางจุดเพื่อให้เวลาเราไม่อยู่ในห้องเนี่ยเราแอร์ดับเองเพื่อจะได้ไม่เปลืองแอร์เป็นต้นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี passive design passive design เนี่ยก็จะเป็นเชิงสถาปัตย์เช่นว่าเราจัดมุมบ้านเราทำให้ห้องนี้ แดดไม่ส่องมากนะคะเวลาเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์ร้อนมากปกติแล้วเนี่ยแอร์เนี่ยมันทำงานตามความร้อนใช่ไหมคะถ้ามันยิ่งอากาศยิ่งร้อนมากเนี่ยแอร์มันยิ่งเปิดแรงความร้อนก็ยิ่งใช้เยอะก็จะยิ่งเสียค่าไฟมากนะคะดังนั้นเราก็มีการ passive design หมายถึงว่าดีไซน์ในรูปแบบที่ทำให้การ consume ไฟน้อยลงอันที่สามเนี่ยสำคัญมากคือไฟที่ต้องใช้ ไม่ว่าเราทำ active design แล้วทำ passive design แล้วเนี่ยไฟที่เหลือที่ต้องใช้อยู่ดีเนี่ยเราก็พยายามที่จะใช้มันด้วยพลังงานสะอาดก็คือใช้มันด้วยไฟโซลาร์
โดยปีนี้กลุ่มบริษัทเสนาตั้งเป้าลดการปล่อยคาร์บอนได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ตันคาร์บอน หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้มากกว่า หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อย ต้น
หนึ่งในความท้าทายของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในยุค low carbon แบบนี้นะคะ ก็คือการออกแบบสร้างบ้านให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นมิตรกับผู้บริโภคไปพร้อมๆกันค่ะ และเสนาดีเวล็อปเมนต์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังพยายามทำเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ